เป็นกระแสกันอีกแล้วสำหรับ P9D หรือนุ้ยป๊อกเก้าเด้งที่ได้อัดคลิปตัวเองกำลังดูเพลงแมงเม่าจากค่าย Def Jam แล้วในคลิปมีการถุยน้ำลายใส่นั่นเองทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันอีกครั้งสำหรับแรปเปอร์คนนี้ว่าจะหมายถึงใครและวันนี้ผมมีคลิปมาฝากให้ทุกคนด้วยแล้วข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย P9D นุ้ยกิติลวงพึ่งหลวงหรือนุ้ยป๊อกเก้าเด้ง ได้มีการอัดคลิปตัวเองขณะดู MV เพลงแมงเม่าของค่าย Def Jam ที่มี2แรปเปอร์อย่าง Ziggavoy และ Eskiimo และในคลิปมีการถุยน้ำลายขณะท่อน Ziggavoy ได้ร้องนั่นเอง ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันอีกรอบหลังจากก่อนหน้านี้ไม่นานนักเพิ่งมีปัญหากับ younggu และทาง younggu ได้ท้าต่อยใน 10 Fight 10 และยังโอมยังได้ออกเพลง diss มาชื่อเพลงว่าโตไปไม่นุ้ยอีกด้วยแล้วตอนนี้กระแสเริ่มซาลงแล้วล่าสุด P9D ก็ได้ลงคลิปใน Facebook ส่วนตัวทำให้เป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งแล้วคลิปจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย
10 ปีไม่พัฒนา
ทางชาวเน็ตแห่เดาว่าเขาไม่ได้ diss เพลงนี้แต่อย่างใดไม่ได้ diss ค่าย Def Jam หรือ Eskiimo เพราะทาง P9D ได้อัดคลิปสั้นๆเพียงไม่กี่วินาทีอาจเฉพาะท่อนร้องของ Ziggavoy นั่นเองทำให้ชาวเน็ตแห่เดากันว่าการกระทำในคลิปนั้นสื่อถึง Ziggavoy แต่ทาง P9D ไม่ได้พูดชื่อ Ziggavoy แต่อย่างใด พูดแค่ว่าศิษย์พี่ไม่พัฒนาส่ายหัวแล้วก็ถุยน้ำลายนั่นเองน้ำลายก็เรียกได้ว่าเป็นก้อนเลยทีเดียวมีชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าน่าจะหมายถึง Ziggavoy คนเดียวไม่ได้หมายถึงทั้งค่าย Ziggavoy เคยบอก P9D 10 ปีไม่พัฒนาใน status ที่พูดถึง younggu vs P9D เขาถึงอัดมาเฉพาะท่อน Ziggavoy ใจเย็นๆแอดมินรู้ว่าไม่ชอบเขา555ทำให้ชาวเน็ตแห่เดากันว่าคำพูดที่ P9D พูดนั้นคล้ายกับ status Ziggavoy ที่เคยพูดถึง P9D ว่า 10 ปีไม่พัฒนานั่นเองและอีก 10 ชั่วโมงต่อมาทาง P9D ได้อัพ status ว่าแนะนำทีวี 85 นิ้วหน่อยครับยี่ห้อไหนดีถุยน้ำลายพลาดไปโดนจอแตกเลยเมื่อคืนและอีก 2 ชั่วโมงต่อมาได้โพสต์ว่า 10.38 ผมกำลังขี้ครับเขียนข่าวให้ผมด้วยนะทางแฟนคลับหลายๆฝ่ายก็ออกมาเถียงกันมากมายว่าหมายถึงใครนั่นเองโต้ตอบกันไปมาจะเหมารวมทั้งหมดหรือเฉพาะเจาะจงเพียงคนใดคนหนึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอให้แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและให้เกียรติแรปเปอร์ทุกท่านที่ผมกล่าวมาข้างต้นด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใดเพียงแค่เสนอข่าวเท่านั้นเองไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับเพลงแมงเม่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เพื่อนๆไปกดชมได้เลยถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด Subscribe ไว้เลยสำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ